สวัสดีทุกคน เช้านี้อยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับ กำลังจะข้ามไปท่าขี้เหล็ก ประเทศพม่า นี่ก็คือ น้ำรวก กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศ พม่า อ๋อ นู่นมันสกายวอล์กนี่นะ สกายวอล์กดอยเบา โอเคครับ ข้ามด่านมาแล้ว เออ ถ้าใครอยากมาเนี่ย ต้องต้องต้องบอกให้เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ในฝั่งไทยของเราจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าเราไปยื่นบัตรประชาชนที่ ที่ว่าการอำเภอเนาะ แล้วก็ ขับรถมาแถวๆหน้าด่านนะที่จอดแล้วก็ เดิน ผ่านด่านขาออกนะครับ ในฝั่งไทยแล้วก็มาขาเข้าในฝั่งพม่าเรียบร้อย ก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เสียตั้งที่ว่าการอำเภอเสียสามสิบบาท แล้วก็มาเสียที่ ฝั่งพม่านี่สิบบาทก็ก็แค่นั้นนะครับ พอข้ามมาฝั่งพม่าแล้วเออ ก็วุ่นวายนะครับ คนที่เขามาดักรอเราเพื่อว่า จะจะให้ให้ให้เช่าแท็กซี่เขาอ่ะคือคือประมาณนั้นอ่ะ ให้เช่ารถเขาเพื่อจะไปเที่ยวนะครับ ที่ไปเที่ยวผมนะไปไปนู่นนั่นนั่น วุ่นวายมาก นะฮะบอกชวนไปเที่ยวอย่างเดียว ไปเที่ยวสาวนะเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเที่ยววัดนะเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวดูนู่นนั่นนี่ เออตรงนั้นวุ่นวายมากนะครับ คือคือพยายามจะแบบ อ่า present ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเพื่อเพื่อกระชากใจเราให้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 ไปกับเขาให้ได้เงี้ยนะตรงนี้ระวังระวังนะถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ ไปทางไหนดี งงไปหมดแล้ว
ပေါက်သွားလို့ရှိရင် ပေါက်သွားလို့ရှိရင်မနိုင်ဘူးနော် မနိုင်တော့ဘူး
ပြီးပေါက်မှာလား။
เดินไปมั่วตัวก็เริ่มมาเจอตลาด น่าจะเป็นตลาดสดของเมืองท่าขี้เหล็กนะครับ ตรงที่ไปมาก่อนหน้านะคือตลาด อ่าแบบช้อปปิ้งของใช้อะไรพวกนี้ ต้องเดินดูก่อนครับ บ่นอะไรก็ไม่รู้ โอเคทุกคนคงจะปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กับวัดมหาเมียมุนี ไม่รู้ว่าผม พูดถูกเปล่านะผมสอบถามมาวัดมหาเมียมุนี เมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ จนจบตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะ คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยตามต่อในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ